รอให้กระจกมองข้างนะครับ เข้ากันนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ โอเค ยอดเยี่ยมมากครับผม ยอดเยี่ยมมากครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปกินข้าวกัน คลิปนี้เราจะมาถอยเข้าซองกันที่คอนโดนะครับ นักเรียนนะครับ มาจอดรถคอนโดอยากรู้วิธีการถอยเข้าซองนะครับ เหมือนที่ผมเคยสอนคลิปทั่วไปครับ วิ่งตรงมาให้เราตรงกับโลโก้ครับ ปึ๊บแล้วดึงออกซ้ายครับ step ต่อมาครับ รถไหลมานะครับ step ต่อมาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ เพราะว่าซองอยู่ฝั่งขวา เห็นป้ายทะเบียนแล้วคืนครับปึ๊บอ่าคือเราตรงถอยมาตรงๆก่อนนะครับ อ่าฮะ อ่ะถอยมาปึ๊บอ่ะหมุนได้เลยครับผมเช็คนะครับว่าเบียดขวาหรือเปล่า ถ้าไม่เบียดครับมาดูฝั่งซ้ายครับ เห็นล้อแม็กหรือยังนะครับ ถ้าเห็นล้อแม็กแล้วเข้าเงื่อนไขแล้วครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับ ค้างพวงมาลัยไว้ครับ รอรถตั้งตรงครับ อ่า ยังครับใจเย็นๆคนสวยยัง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 อีกหน่อยนึงโอเคมานะครับเช็คด้วยกันนะครับ ดูเห็นไหมตัวถังรถเรานะครับ กับเส้นข้างๆเนี่ยมันจะขนานกันนะครับ อ่ะคือรถตรงแล้วถอยตรงๆครับ อืมรถถอยมาหยุดเมื่อไหร่ครับผมนักเรียน
เมื่อกระจกตรงกับรถข้าง
อ่าฮะมือกระจกมองข้างนะครับ เท่ากันถอยมาเรื่อยๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ สังเกตก่อนที่เราจะถอยเข้าซองนะครับ ดู ว่าในซองมีลูกหนอนไหมนะครับ ถ้ามีก็ถอยมาให้ล้อหลังชนลูกหนอน แต่ก็อย่าลืมนะครับ ให้เดินหน้า นะครับ ถ้าล้อหลังชนลูกหนอนแล้วให้เดินหน้าออกมานิดนึงนะ ไม่งั้นยางมันจะทับลูกหนอนนะครับอ่ะทีนี้เรารู้วิธีการ ถอยเข้าซองแล้วนะครับ ในนักเรียนลองอธิบายให้ฟังใหม่สิอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ซองซองฝั่งไหนของเรา
อยู่ฝั่งขวาค่ะ
ฝั่งขวานะอ่ะอธิบายตั้งแต่รถวิ่งมาจากฝั่งเนี่ยมาถึงนี้ทำยังไง
ก็วิ่งมาให้พอเจอซองที่จะจอด ก็เดินหน้าไปนิดนึงให้ตัวเราตรงกับโลโก้
ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็ซองอยู่ฝั่งขวาก็หักซ้ายสุด
อือหือ
นะคะ
พี่ตั้มครับผมผมเคยดูคลิปพี่ตั้มก่อนหน้านี้พี่ตั้มบอกว่าซองฝั่งขวาก็ต้องหมุนขวาสิครับ เมื่อกี้น้องบอกหมุนซ้ายพี่ตั้มโกหกหรือเปล่า อ่าจริงๆนะครับเดินหน้ามาปุ๊บตัวเราตรงกับโลโก้เราเดินหน้าแล้วหมุนซ้าย มันยังเดินหน้าอยู่นะเรายังไม่ได้ถอยนะครับเราถอยเมื่อไหร่เราถึงจะนับมองกระจกมองข้างฝั่งขวาหมุนพวงมาลัยไปฝั่งขวานะครับเราถึงจะนับไปฝั่งขวานะแต่แต่เมื่อกี้เราเดินมาปุ๊บถึงโลโก้ดึงออกซ้ายเนี่ยเรายังเดินหน้าอยู่นะเรายังไม่ได้ถอยนะครับถอยเมื่อไหร่เราจะถึง ทำเกี่ยวกับฝั่งขวานะครับอ่ะเดินหน้าตรงไปปุ๊บเจอโลโก้แล้วยังไงต่อครับผม
ก็พอพอหมุนเดินหน้าหมุนซ้ายสุด ให้มองกระจกมองข้างให้ทะเบียนของป้ายป้ายทะเบียนรถยนต์คันนี้
ครับผม ครับ
อยู่ใน อยู่ในกระจกมองข้างเราอะค่ะฝั่ง mirror
ครับผม ครับผม
พอเห็นแล้วก็ให้เหยียบเบรกคืนล้อตรงแล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดรถ
อือฮึ
พูดได้ไหม
ไม่ได้
โอเคค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยๆทยอยหมุนขวาค่ะ
ครับผม
ค่ะให้ดูฝั่งขวากับฝั่งซ้ายว่าล้อล้อท้ายเราอ่ะพ้นพ้นทั้งสองฝั่งหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ ด้วยการดู
ก็ค่อยๆถอย
ด้วยการดูกระจกมองข้าง
กระจกข้าง
อ่าฮะใช่ครับก็คือเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะ ตอนอันดับแรกเนี่ยเราถอยมาเนี่ยซองอยู่ฝั่งขวาดูกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนว่าท้ายรถเราเบียดไหมถ้าไม่เบียดค่อยมาดูฝั่งซ้ายว่าเห็นล้อแม็กหรือยังนะครับการที่เราเห็นล้อแม็กแสดงว่าท้ายเราไม่ได้ล้ำไปฝั่งนู้นนะครับถ้าเพื่อนๆท้ายล้ำไปฝั่งนู้นเราจะไม่เห็นไฟหน้าเราจะไม่เห็นล้อแม็กแสดงว่าท้ายรถเราอยู่ด้านหน้าก็ต้องแก้ด้วยการ เบียดนอกซองใช้ทฤษฎีเบียดนอกซองในการแก้ปัญหานี้นะครับแต่ถ้าเข้ามาแล้วเบียดในซองนะครับด้านข้างเบียดก็ต้องแก้ด้วยการคว่ำขวาคว่ำซ้ายนะครับแต่นักเรียนทำได้เป๊ะมากเลยครับผม <laughs> ทีนี้ลงไปลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปลองกันอีกรอบหนึ่งดูซิว่า นักเรียนจะทำได้ไหมนะครับคราวนี้จะไม่บอกแล้วให้นักเรียนทำเองนะครับดูซิว่านักเรียนจะทำได้ไหมนะครับเวลาเดินหน้าออกจากซองนะครับผมเดินหน้าตรงๆมาให้กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับตรงนี้เราเดินหน้าออกมาปุ๊บแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายลงด้าน เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปปุ๊บแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายลงทางลาดเลยนะครับนั้นตรงมาครับปุ๊บพอรถเฉนะครับรถเฉแนวแนวเฉียงปุ๊บคือล้อเลยครับแล้วเตรียมตัวดึงซ้ายนะครับดึงซ้ายปุ๊บ นะครับมันจะเข้าซ้ายได้เลยถ้าเราไม่ดึงปุ๊บมันจะบานออกไปฝั่งนู้น ก็จะทำให้หน้าไปคู่ทางฝั่งขวานะครับอ่าดังนั้น เฉมาปุ๊บดึงซ้ายได้เลยนะตอนที่เราออกมานะครับผมทีนี้ลงมาครับ เดี๋ยวเราจะไปหาซองกันอีกรอบหนึ่งนะครับน่าจะต้องขึ้นข้างบนนะ ขึ้นข้างบนครับฟึบ ไป นะครับเติมคันเร่งฟึบ อ่า ฟึบมาเอาซองนี้ครับซองเดิมหรือเปล่า
สอง
อ๋อซองเดิมมาก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะซองเดิมครับผมอ่ะทีนี้มา มาครับ พี่ตั้มครับไม่ต้องพูดแล้วครับได้ครับผมมา ให้น้องทำเองนะครับ ปึ๊บอ่า เริ่มคล่องแล้วนะครับ ปึ๊บ ชึบอือ อ่า ฟึบ อือ มาครับ ดูซิว่าทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าดูนะครับว่า พี่ตั้มครับหมุนสุดไหมหมุนสุดครับผมต้องหมุนสุดนะครับ ลงมาปุ๊บดูฝั่งซ้ายครับเห็นล้อแม็กหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
โอเคถ้าเข้าเงื่อนไขแล้วครับค้างพวงมาลัยไว้อย่างเดียวครับรอรถตั้งตรงครับ ปึ๊บรอรถตั้งตรงรออยู่ในแนวเดียวกับข้างหน้าหรือเปล่านะครับดูกระจกมองข้างเราตัวถังรถเราขนานกับเส้นหรือเปล่านะครับถ้าได้แล้วหยุดรถครับคือเราตรงหนึ่งรอบสองรอบแล้วถอยมาตรงๆครับ พี่ตั้มมันต้องหยุดรถด้วยเหรอหยุดครับถ้าไม่หยุดเดี๋ยวมันจะมันจะเลยนะครับพอเลยแล้วมันจะเบียดนะครับ ทีนี้ถอยมาเรื่อยๆครับ
โอเค ซ้ายไปหน่อย
อ่าชิดซ้ายชิดซ้ายนิดเดียวครับไม่ซีเรียสครับเรารู้วิธีการแก้แล้วนะครับอ่ะใส่เกียร์เดินหน้าครับ ถามก่อนอย่าเพิ่ง เบียดไหนครับ
เบี่ยงซ้ายค่ะ
เบียดซ้ายคว่ำ
คว่ำขวา
อ่ะทำเลยครับผมอ่ะเริ่มครับปึ๊บ อ่า ปึ๊บรถเฉแล้วคืนคืนแล้วดึงปึ๊บ ได้หรือยังอยู่ในแนวเดียวด้านหน้าหรือยังถ้าได้แล้วคืนอ่ะฮะ เหยียบเบรกครับผมใส่เกียร์ถอยหลังเช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาช่องว่างเท่ากันหรือยัง ถ้าเท่ากันถอยตรงๆครับ อ่าถอยตรงๆ หยุดเมื่อกระจกมองข้างเท่ากันนะครับผมอ่า ฟืบ เรียบร้อยครับผม ชึบโอ้สุดยอดครับอันนี้บอกตามตรงเลยว่าเพิ่งเรียนเมื่อเมื่อตะกี้นี่เองเลยครับทำได้แล้วเนี่ยครับวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นนะสอนแป๊บเดียวทำได้เลยสบายๆนะครับไม่เหนื่อยแต่ถ้าสวนี่คือต้องเค้นแล้วเค้นอีกนะครับแต่ถ้าวัยรุ่นนี่สบายๆอ่าพี่ตั้มครับสบายจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะลง ผมจะลงไปนอกรถนะ เดี๋ยวให้นักเรียน วนมาอีกรอบหนึ่ง ดูว่าถ้าผมไม่ได้อยู่ในรถเนี่ยจะทำได้เองไหมนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในรถนี่อาจจะมีการส่งเสียงส่งส่งส่งซิกกันเนี่ย อาจจะให้นักเรียนถอยเข้าซองได้เนี่ยถ้าเป็น content creator นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลงไปด้านนอกอยู่ด้านนอกเลยนะครับให้นักเรียนปิดกระจกเนี่ยตะโกนมายังไงก็ไม่ได้ยินดูซิว่านักเรียนจะทำได้ไหมทำได้ไหมครับ คิดว่าทำได้ไหม
เดี๋ยวลองดูคิดว่าได้ค่ะ
คิดว่าได้นะนักเรียนคิดว่าได้ทีนี้เราไปดูว่าคนที่พูดว่าคิดว่าได้ทำได้ไหมไปดูนะครับ อ่ะนะครับสถานการณ์จริงนะครับถอยเข้าซองนะครับ วิ่งตรงมาเราถอยเข้าซองนี้นะนะครับมาดูว่าจะทำได้ไหม ให้นักเรียนทำได้เอ่อเองหรือเปล่านะครับ ปึ๊บได้ position แล้วดึงออกซ้ายให้หมดครับ ดึงให้หมดครับ แล้วดูกระจกมองข้างนะครับว่าเห็นหรือยังนะครับ ถ้าเห็นแล้วนะครับ คือเราตรงถอยมาก่อนนะครับ ถอยมาปึ๊บอ่ะ ถอยมาปึ๊บรอถอยครับถอยมา โค้งมาเรื่อยๆครับ โค้งมาเรื่อยๆครับรอ รอนะครับ เช็คกระจกมองข้างนะครับว่าเห็นล้อแม็กหรือยังนะครับถ้าเห็นแล้วค้างพวงมาลัยไว้ครับ ค้างไว้ครับ พอรถตั้งตรงคือล้อตรงครับผม รอให้กระจกมองข้างนะครับเท่ากัน นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับโอเค ยอดเยี่ยมมากครับผม ยอดเยี่ยมมากครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปกินข้าวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบกดติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย